นี่คือรถยูทูบเบอร์ครับจอดเป็นแถวยาวเลยครับจนไปนู่นเลยถึงถนนเลยเนาะ จอดยาวเลยนะครับ นี่ฮะรถแอดมานาฮะ จอดอยู่ตรงนี้นะทุกคน นะ จอดแอบไว้เนาะ ก็ยืมพ่อใช้ครับทุกคน ไว้ทำคลิปปังๆเนาะมีรายได้เยอะก็จะซื้อสักคัน เอาไว้ใช้นะครับ นี่ก็ไร่มันลุงพลครับ ไร่มันลุงพล นี่รถจ่าเอ็มนะครับ คอยบอกเจ้าแล้วมานะครับ โอ้คนจอดที่นั่นนี่ตลอด <laughs> รถคอยบอกเจ้าแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ยาพาเนาะ มันหาเห็ดบันไดบ่ ยาพาสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีสุเอาดีสุปุสุคนนะครับได้บ่เห็ดครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ได้
อ๋อเราว่าเราไปน้ำหลังเขาเราก็ไปเดี๋ยวได้แล้วมีดอก
โอ้นี่บ่เห็ดอ่ะ
นี่แล้วเฮ็ดนี่เดนี่
แต่เฮ็ดขมนี่แหละค่ะอันนี้
เห็ดขม
เฮ็ดแต่เฮ็ดขม
โอ
อันป้าแตน้เก็บไว้ให้
อันนี้ก็ยันมันเฮ็ดอันนั้นนะคุณแหม่มนี่
อ๋อ
โอ้ยเจ้ามันบ่แม่นดอกละโงกนี่เขาว่าโอ้ยเฮ็ดที่กระเดือน
เอ้ย เฮ็ด
ครับ
เออได้
มาแต่หาเห็ดได้แต่เฮ็ดเพิ่งเนี่ยนะ
โอ้นี่ไงสวัสดีค่ะสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ได้เฮ็ดเพิ่งขมเนี่ย
ฮะ
เฮ็ดผม
ที่ไปเฮ็ดยูคา
หาได้เห็ดบอก
เห็ดยูคา
นะ
แต่เฮ็ดยูคา
หาเฮ็ดนี่ดิ
ดอกบักใหญ่เนาะ
อันนี้ป้าแตนเก็บไว้ให้เห็ด้
โอ
เออ
ละโงกเหลืองอันนี้นะนี่ไงเห็ดละ
ยเห็ด
ครับผม
โงกเหลือง
โอ้ยนี่เห็ดอะไรเหรอ
จ้ะอันนี้เอาออกก่อน
อ๋อ
ที่ป้าแตนเก็บไว้ให้นะ
อืม
อ๋อนี้บอก
ครับ
จ้ะออกต้นจิกต้นเดียวเป็นโมใหญ่เลย
อ๋อ
โอ
แกงในหม้อให้ญ่เลย
อันนี้ไปเก็บ
อร่อยไหมเห็ดนี้
คุณนาทีอร่อยค่ะ
เห็ดนี้อร่อยไหม
อันไหนคะ
อร่อยเนี่ย
เนี่ย
จำพวกเห็ดไอเห็ดละโงกนี่เห็ดละโงกเหลืองนี่อร่อยมากเลยนะคะ
อ๋อ
ค่ะอร่อยมาก ถ้าเห็ดละโงกตรงนี้นะถ้าได้ออกตรงที่ใดที่หนึ่งเนี่ย แบบว่าดินตรงนั้นน่ะอุดมสมบูรณ์มากๆเลยใช่ค่ะเนี่ยเห็ดเนี่ยนะ
สมบูรณ์ อ๋อ
ครับ
ละโงกขาวเนี่ยเห็ดละโงกเหลืองด้วยเนี่ยสุด
แสดงว่าที่นี่ก็ดูสมบูรณ์ดีนะ
ทุ่งนาลุงพลนะครับเก็บมา
ยอดเลย เนี่ย หนูว่าเดี๋ยวถ้ามีมันมีไอ้ตรงนั้นออกแล้วมันจะออกบ่อยๆนะ
เจ้า เจ้าฮูว่าอยู่หม่องไหนนี่
คนมาอยู่ต้นจิกอะค่ะ
นะย่า
นี่นี่นี่ต้นนี่ต้นนี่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 
ต้นไหน
นี่
ต้นนี้บอกค่ะ
เออเนี่ย
นั่น
โพ่นแล้วก็หนึ่งสองสามเนี่ย
อ๋อที่เพิ่นเก็บอะเนาะ
ครับออกเป็น
หนูคิดว่านะส่วนมากคนเขาจะเข้าป่าเข้าดงไปหาใช่ไหมคะเขาจะไม่หาตรงที่มันเนี่ยเป็นต้นไม้เนี่ยแต่ทีนี้มันก็ออกมาเนี่ย
นี่เลย ครับ
อืม
ดินงามเนี่ย
ไม่พอหนังลงหลัง
ครับ
บอกง่ายๆดินดำน้ำซุ่มเนาะนี่
ครับ
ครับนี่ครับดีงามที่ไหนก็ได้ดูสมบูรณ์
ดินงามมึงเนี่ย ดินเนี่ยปลูกยังกับเป็นตะงามเถอะ
แต่มันสิบ่ดอกใหญ่คือเห็ดละโงกขาว
แต่ว่าอร่อยเนี่ยกว่าเห็ดละโงกขาวอีก
อร่อย
อร่อยจ้ะ
ขายราคาแพงกว่าเพิ่นมา
แพงแพงค่ะ
แพงกว่าเห็ดละโงกขาว
เห็ดเนี่ย เห็ดที่นี่คือที่ไหนก็คืออุดมสมบูรณ์นะ FC ท่าน
แมน
นะ ที่นี่คือจะอุดมสมบูรณ์ นะครับของทางอีสานครับเป็นว่าแบบนั้นนะครับ
งามครับ ลงแน่ละดอกเห็ดก็ได้
นี่เห็ดอย่างนะ
เห็ดยูคา
เห็ดยูคาครับ
ยูคาครับ
ออกตามต้นยูคาลิปตัส
ไปเลาะมาเมื่อตะกี้นี่
อืม อ๋อครับ
จากเขานะ
มันจะเผาแล้ว
อยากเท่าแล้ว ออกขมๆเนาะยูคาเนาะ
ย่ามาใครเนี่ย
นะมาครับ
อยู่ได้ค่ะสาม
สาว
ครับผม
สามใบเถา
มากับลูกสาว
สามใบเถาตีใส่คำว่าสามใบเถาเลย
จ้า
สาม
บอก
สามใบเถา
ไม้เถา
สามใบเถา
ค่ะ
เดี๋ยวดูพี่อาที
เป็นไงบ้างย่า
สัมภาษณ์เจ้าพานะครับทุกคน
ฮะ
ลูกชายมาที่นี่เป็นไงบ้างสบายใจไหม
สบาย
สบายใจขึ้นนะ
เย็นเย็นนังเลยคนนั้น
จ้ะ
ฮะ
เย็นมากเลย
ใช่เย็นครับที่นี่มัน
อากาศสดชื่นอากาศร่มเย็นเนี่ย
เย็น
นอนดียังวะเนาะ
ฮะ
นอนจุ่มๆยังก็โอ้ยครับ ดินนั่นนี่ก็ได้
หาเอานั่นมาแขวนนอนเนี่ยตรงเนี้ยหาเปล
ปลูกมันก็งาม ครับ
หาเปผูกนอนนะ
ใช่ค่ะตามร่มไม้น่ะ
บ่มา
แล้วปูอ่ะปูบอกไม่มาบอก
กูพ้องบ่ได้มามื้อนี้
เข้าบ้าน
นะ
เมื่อวานเพิ่นมาอยู่ เปลี่ยนกันมา กูพ้องนั่นนอนอยู่บ้าน
เมื่อวาน
เมื่อวานแล้ว มาอยู่
เปลี่ยนกันมา
เปลี่ยนกันมา <laughs> ย่าไปย่างมาบ่ได้ขี่รถก็บ่เป็นเนาะ <laughs> แต่ว่ามานำลูกสาว
อันนั้นมึงสาบอ่ะ
จ้ะ
มาให้กำลังใจลุงนะ
ค่ะ
เยี่ยมมาเยี่ยมยูทูบเบอร์เยอะวันนี้ครับเดี๋ยวกำลังมาอีกเต็มเลย
โอ
ยูทูบเบอร์กอกกำลังมาอีกพวกแม่เบนพวกอาชิ
้
อ๋อเหรอฮะ
ใช่
มาอีกแล้วเหรอฮะโอ้โหสุดยอดเลยฮะ
มาครับแล้วก็ชาวบ้านไม่รู้ว่าย่าอุ้มย่าอุ่นเลยอ่ะจะมาด้วยเปล่า
ยาอุ่นจะมาด้วย
ใช่
อ๋อพี่อาทีแกล้งข่าวครับทุกคน
พอดีเลยไปแกงเห็ดเนี่ยรอค
ไม่รู้ว่าแม่จะมาไหวหรือเปล่าแต่ว่าเห็นเมื่อวานย่าชีบอกว่า
ุณย่าอุ่นเนี่ย เออ
จะเอาแม่อุ่นมาด้วยแต่
คุณยายอุ่น
จะเอาแม่อุ่น
ไม่รู้แม่อุ่น
เนี่ย
มาด้วย
จะนั่งรถไหวหรือเปล่า
ครับ
ไว้
เขาเจ้าเฮ็ดกิน
แม่อุ่นนั่นแล้วก็แข็งแรงแท้
เอาก็แกงกิน
อ๋อนะ
แรงนะ
ไงก็แกงกินกันหลายๆคนน่ะซดคนละคำสอง
เนาะ แข็งแรงดี
พี่อาทีแกล้งข่าวนะครับจะมีทีมยูทูบเบอร์จาก
คำเนี่ย แกงเห็ด
ทำแนวบ่ได้ย่างเนาะขี่รถมานำลูกนำหลาน
กกอกมาร่วมสมทบวันนี้ที่นี่นะ กิจกรรมช่วงบ่ายจะมีอะไรรอรับชมกันนะฮะ
ก็ย่าชีเอาต้นไม้มาปลูก
โอ
เอาต้นไม้มาปลูก
้
FC เพื่อนฝากมาให้มาปลูก
อ๋อ
ยี่ประมาณ20 ต้นมั้งต้นอะไรไม่รู้
จังว่าเพิ่นพวมเบิก
ครับรอดูกันเป็นต้นอะไรที่ย่าชีจะเอามาเนาะ
ไม่แน่ใจผมจำไม่ได้ว่าแกบอกอยู่ผมจำไม่ได้
ผักหวานบ่
ไม่ น่าใช่นะไม่รู้ว่าคืออะไรผมไม่รู้
เห็นแม่ออบอกว่าผักหวานผักหวานนะ
ต้องรอ <clears throat> ต้องรอถามย่าชิ
ฮะ
เอามาปลูกกัน
โอ้ฮะดีใจนะดีใจที่จะมีทีมยูทูบเบอร์จากกกอกมาสมทบทำกิจกรรมกันที่นี่วันนี้
ใช่เมื่อผมบอกลังมา
หลายช่องเลยนะฮะ แล้วก็ที่เซอร์ไพรส์ที่สุดก็จะมียายอุ่นเนาะ
นั่งคุยกับย่าอุ่น
ยายอุ่นนี่ก็ถือว่าเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ของกกอกอีกคนนึงนะที่นะฮะ เป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์นะครับทุกกิจกรรมทุกงานต่างๆที่เกิดขึ้นที่บ้านลุงพลนะยายอุ่นก็จะมาให้กำลังใจมาร่วมอวยพรนะ
เวลาฝนก็ฝนนะ
จ้ะ
ที่นี่นะย่านะ เวลาฝนก็ฝน ร้อนก็ร้อนโอ้โหสุดยอดเลย คือ
ดินดำดินดำ
นะ
ดินอย่างนี้นะปลูกอะไรก็งาม
แม่น
ถ้าปลูกยางเนี่ย ยิ่งงามเลยเนี่ย
ปลูกยางยังงามบ่
ใช่ค่ะเห็นไหมป่ายางขนาดคุณนาทีเนี่ยต้นยางนะเห็น ต้นใหญ่มากเลยเขาบอกว่าเจ้าของที่ตรงนี้น่ะเขามีที่อยู่20 ไร่21 ไร่นะ
ตรงนี้บอก
ค่ะเนี่ยสวนยางเนี่ย
อ๋อสวนยางนี้บอก
ค่ะ วันนั้นก็เดินมาเมื่อวันก่อนเขาเดินมาดูด้วย
อ๋อ
เขาบอกว่า ฝั่งนั้นก็เขาก็จะขายอยู่
อืม
17 ไร่
17 ไร่
7 ไร่
ใช่ค่ะเนี่ย ฝั่งนั่นน่ะที่ว่าตรงที่พวกหนูไปเดินหาเห็ดยูคาเนี่ยนะ
ครับ
ทางห้างป่ายูคาลงไปนั่นน่ะคุณเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าเขาจะขายอยู่17 ไร่
ฟังคุณนะบอก
อ๋อขาย 7ไร่นะตี
ฝั่งที่เราเดินหานั่นแหละฝั่งลงไปนั่นน่ะ
มีเงินก็น่าซื้อไว้นะครับ
อะไรมานะ
อันนี้อาณาเขตของผมนะ
แล้ว
อาณาเขตของผม
ขออนุญาตเข้าไปหน่อยครับ เสานี่ทำไมมันใหญ่กว่าเสาอื่นอะ
ขอบคุณกำลังใจขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับก็ เป็นคอนเทนต์ครับ นะก็ประมาณนี้เล่นกันนะสนุกสนานครับ ทุกคนนะครับ บรรยากาศเวลานี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องครับวันนี้ก็สัมภาษณ์ มาดู ยายพาป้าออนนะ แล้วก็น้องของลุงพล หาเห็ดนะก็ได้เห็ดมาพอสมควรเนาะพอได้แกงอยู่นะครับ เพิ่นก็ได้นั่งพักอยู่นี่ฮะ นั่งพักนั่งเซาห่มเซาแดดนะฮะ นะ ทีนี้พี่ทีก็มาแจ้งข่าวนะว่า จะมียูทูบเบอร์ทีมบ้านกกอกมาร่วมสมทบหลายช่องเลยมาที่นี่นะจะมีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นนะ เรามาดูกัน และที่เซอร์ไพรส์ที่สุด จะมียายอุ่นนะฮะมาร่วมนะมาร่วมให้กำลังใจมาร่วมอวยพรเนาะ มาร่วมอวยพรวันนี้จะเกิดกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นรอดูบรรยากาศช่วงบ่ายนะครับ FC ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ขอบคุณกำลังใจครับฝาก FC ช่วยดูคลิปให้กับช่องมานาสตอรี่ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ฝากสินค้า TP สกินมาดิพิทลีอาด้วยสั่งซื้อในนามแอดมานา สวัสดีครับ